สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ญิ๋งญิ๋งโพสต์ข้อความแรกหลังภาพหลุดตูมตามและลูกน้ำ จุ๊บกันโผล่ว่อนเน็ต ยังเป็นประเด็นให้หลายคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับเรื่องราวการเลิกราของนักแสดงสาว ญิ๋งญิ๋ง ศรุชาและตูมตามยุทธนา ที่ทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์กันไปคนละทาง โดยฝ่ายหญิงนั้นคงค้างคากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมเปิดเผยว่าเห็นฝ่ายชายส่งข้อความคุยกับนักแสดงสาว ลูกน้ำทิดารัตน์ที่เล่นละครดอกคูณเสียงแคนด้วยกัน แต่ฝ่ายชายบอกเพียงแค่ว่าเป็นพี่น้องกัน และที่ผ่านมาประคองความสัมพันธ์มาสักระยะ มีปัญหาสะสมจึงต้องห่างกันไป หลังจากการออกมาเปิดใจของทั้งคู่เพียงไม่นาน กลับมีภาพหลุดของตูมตามและลูกน้ำในท่าทีที่สนิทสนม มีช็อตหวานจูจุ๊บกันออกมาด้วย จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางโลกออนไลน์ แน่นอนว่าหลายคนยังคงรอความชัดเจนจากตูมตาม ว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการถ่ายภาพที่เกินคำว่าพี่น้องหรือไม่ ขณะเดียวกันเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงของญิ๋งญิ๋ง ต่างโพสต์ภาพพร้อมข้อความให้กำลังใจมากมาย โดยส่วนใหญ่โพสต์ในทำนองว่า ความจริงเป็นอย่างไร ต้นเหตุน่าจะรู้ตัวดี ล่าสุดญิ๋งญิ๋งได้โพสต์ข้อความครั้งแรก หลังจากมีภาพหลุดของตูมตาม และลูกน้ำกระจายทั่วโลกออนไลน์ โดยเธอได้โพสต์ภาพเดี่ยวของตัวเอง และข้อความประกอบว่าจะเข้มแข็งขึ้นให้เร็วที่สุด #ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หลังจากนั้นได้มีข้อความส่งตรงมาเติมพลังใจให้กับเธอเป็นจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ